มือหนีมาอย่างจ้าบอกเล่าเลยบอจ้า
โดนบังคับให้มา
อ๋อ เจ้าของแบรนด์โซ พี่เล็กแบรนด์โซนะครับผมใครๆก็อาจจะเห็นถ้าเป็นแบบว่าอยู่ในแบบ the แก๊งแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างก็จะอาจจะเคยเห็นหน้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ปกติติดตามแต่คอนเสิร์ตใหญ่ๆระดับโลก แต่ว่ามันมาหลงกลอะไรไม่รู้ของโตเกียวมิวสิกโดนมนต์เสน่ห์ที่แบบว่าครอบงำ
หลงกลอะไรให้บอกป่ะ
หลงกลอะไรอ่ะ
น้ำตา น้ำตาหน้าตู้เสื้อผ้า
น้ำตาเลยว่าจนถึงวันนี้เหรอ
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้นะครับ
เรื่องราวเธอไม่จบสักที
ก็เป็นมือนี้กับเป็นข้าวดีเป็นมือแรกที่เซ็นสัญญาครับพี่น้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตัวเนี้ยเราเปิดรับสปอนเซอร์คือเขาเปิดรับสปอนเซอร์พี่น้องนะครับอย่างที่บอกว่าเราเปิดรับสปอนเซอร์แล้วทีเนี้ยพี่เล็กก็เป็นสปอนมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆแล้วเพื่อนไม่สปอนเราก็ได้เพราะว่าเพื่อนจ่ายให้เราเนี่ยเยอะกว่าสปอนนะครับปีหนึ่งจ่ายหลายล้านมาก ปีหนึ่งหมดหลายล้านมาก แล้วปีต่อไปก็
พอนะ
ไม่บ้าหรอมันก็นี่คือปีต่อไปอันนี้คือปีแห่งความสำเร็จ ปีแรกเป็นปีแห่ง ล้มลุกคลุกคลาน
เปลี่ยนการลงทุน
อย่างเป็นการลงทุนนะครับ
ใช่ปีนี้คือเก็บเกี่ยวผลกำไร
ปีนี้ไม่รู้กี่ล้านแต่ไม่สามารถพูดได้แต่มันตัวเลขมันเยอะมากนะครับ ตัวเลขมันเยอะมากจริงๆอ้าวจะไม่ให้มาหามันห้ามเบิง เดี๋ยวเราจะมาซินกัน อันนี้ซินแล้วไม่ใช่เหรอ ปั๊มไป
ปั๊ม
ปั๊มมาแอบแม่กับปั๊มหมดได้เหรอ
ฮะ
ปั๊มไป
ไม่ของพี่เล็กไง
อ๋อพี่เอกด้วยเนาะมา อ๋อไม่ได้ปั๊มเซ็น
ใช่
ยังไง
เลยเออ มา
เซ็น
ขออันนี้ขอที่รองดีๆไหมมีที่รองไหมแม่แบบ จึงๆไหม
ก็เขาเลียวไง
เอาเหรอ
เลียว
มา ปั๊มหน้าสุดท้ายไหม เลือกปั๊มทุกหน้า
จริงๆต้องปั๊มทุกหน้า
อืม อืม
ทุกหน้าใช่ไหมตามจริง
อืม
ตามเอกสารเนาะ
ไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ไม่เคยเท่าไหร่ครับ ปกติก็อย่างนี้
ไม่ใช่
ปั๊มคู่ได้ปั๊มฝั่งนี้แล้วปั๊มฝั่ง
ขอบคุณทุนไปตั้งตัว
สักครู่ค่ะปั๊มฝั่งนี้ค่ะปั๊มตรงนี้
อืม
จ้า เอาทับชื่อตัวน้อง
ไม่เป็นไรหรอก
แม่ของเขาคือปฏิปัมเพื่อนทุกอันทุกอัน
เดี๋ยวเขาออกมาปั๊มเดี๋ยว เอาเลยครับ บอเดี๋ยว
ก็เหมือนหน้าเซียนทุกอันเลยอ่ะ
ใช่
ปั๊ม
พี่น้องก็ได้ไลฟ์ไม่รู้ว่ากี่ล้านแต่ว่าไม่สามารถพูดได้นะครับ เพราะมันเยอะมาก เดี๋ยวพี่สัมจะมาสวัสดี แม่มีไหมของเราอยู่บนโต๊ะ เอกสารมีฉบับ2ฉบับนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์โซแบรนด์โซก็มีหลากหลายสินค้านะครับซึ่ง
ใช่จ้า
FC เราที่ติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอยู่ปิดประตูหน่อย ก็สามารถอุดหนุนสินค้าได้ เป็นไงบ้างครับ1 ปีระหว่างที่ติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมา
เอาเรื่องอะไรก่อนเอาเรื่องอะไรก่อน
<laughs> เอากับคร่าวๆ
เอาเรื่องชีวประวัติ
เทียบประวัติ
เอาชีวประวัติหรือว่าอะไรดีคะ
อันนี้ตัวนี้บอก
ใช่ใช่
Yes yes
จึง
ไม่เคยทำเลยนะ สะออนเล็บ
ทาได้ปะมีคิวนะวันนี้คืนนี้ไม่ถ่าย
พอจ้า พอจ้า
ก็ ปีนี้ก็ได้ตั้งตัวเพราะพี่เล็กแบรนด์โซโอ้ย
นั่นแหละ
อ๋อลืม ก็ FC อย่าลืมอุดหนุนนะครับตรงไหนดีตรงนี้เหรอ
เอามาตรงนี้แหละ
มันคืออยู่เมืองเก่าป่ะนี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ผิดกฎหมายป่ะนี่ ก็รออีก4เจ้าที่จะมาอีกใช่ไหมฮะพี่เล็กกำลังหามาให้อยู่
ค่ะ ใช่ใช่เตรียมเซ็นสัญญาหามาให้อีกแล้ว
หมดแล้ว เรียบร้อยนะครับอันนี้แม่เขียวที่เดิมเสีย เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้พี่เล็กกล่าวอะไรสักอย่างสักนิดสักนิดสักหน่อย กล่าวเปิดงาน
เปิดงานอะไรก่อน
เอเชียนเกม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ก็ขอบคุณ FC หน่อยแบบว่าฝาก FC หน่อยแบบให้ดูแลเบิ่งแยงโตเกียวหน่อยอย่าให้พี่เล็กดูแลคนเดียวหลายพี่เล็กเหนื่อยวางสิ
ก็ขอบคุณค่ะ ไม่ก็คือ ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะเอ็นดูโตเกียวมิวสิกและ
ครับ
แดนเซอร์ทุกคนในวงแม้แต่ทีมงานหรือว่าทุกๆคนเลยนะคะของค่ายโตเกียวมิวสิกเพราะจริงๆแล้ว ถ้าใครตามน้องมาตั้งแต่แรกก็ต้องรู้แล้วน้องเขาสู้ชีวิตมาก พาจนขึ้นมาเป็นสมบัติกี่ร้อยล้านแล้วเธอ
ตั้งแต่ ยังไม่มีตึกใช่ไหม
ใช่
พี่เล็กมา support
ตั้งแต่ยังไม่มีตึกนี้
เพิ่งซื้อตึกนี้เพิ่งไอ้นี่เลย
ไม่ใช่ตั้งแต่ตึกนี้เธอยังเดินดูว่าจะเช่าอะไรอยู่นี่เลยตั้งแต่ยัง
เออ ยังอยู่หอตอนนั้นอยู่หอพักอยู่ไหมเอ้ยตอนนั้นอยู่โรงแรมอยู่
ตอนนั้นอยู่โรงแรมอยู่โรงแรม
ตอนอยู่โรงแรมอยู่
แต่ตอนนี้กำลังจะมีคฤหาสน์
ก็เอาไว้ตอนรับพี่เล็กนี่แหละเพราะห้องนอนเยอะมาก จริงๆ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่เล็กกลับไป EP 1ที่จัด
อ๋อย้อนไป EP 1
ใช่พี่เล็กไปตอนพี่เล็กตอนนั้นก็มา
ไม่ได้มาแต่มาก่อนที่จะมีงานไง EP 1มาก่อนมาเจอก่อน
อ๋อ
แค่นั้นเอง
เอาพูดอีก
พูดอะไรล่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็
1ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างภูมิใจไหมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของค่ายโตเกียว
ภูมิใจมากค่ะที่เห็นน้องจาก
ได้เงินต่างตัวมาให้อันสปอนเซอร์นี่กับเอ้ยมาเฮ็ดอัน
น้อย
EP กลุ่มปิด EP แหลกกับพี่เล็กเด้อพี่น้อง
ๆคือจากน้อยๆมีไม่กี่คนแล้วก็มี
มีแต่คนน่าสงสารเนาะมีแต่เสียงอะไรเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็สลาย
ร้องไปเหมือนร้องไห้ไปตลอดเวลา
อย่าพูดสิเดี๋ยวร้องไห้ แล้วก็สลายไปแล้วก็มาใหม่จนตอนนี้คือแบบ อินเตอร์ได้แล้ว
อืม
มีแบบสู้เขาได้ทุกรูปแบบ
อืม
แล้วเราก็จะต้องมีรูปแบบใหม่ๆเร็วๆนี้
อืม
ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆก็พยายามอยู่เบื้องหลัง
เอาแก้วมาเนี่ยเอาแก้วพี่เล็กมาเนี่ยมาใช้โย่เนี่ย
พยายามอยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆค่ะอยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆถึงแม้เราจะเป็นตัวเล็กๆน้อย
ผู้ใหญ่ไปแล้วผู้ใหญ่ไปแล้วยังเป็นคนเดิมไหมตั้งแต่ปีนึงมายังเปลี่ยนแปลงไหม
ๆอ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนิดเดียว
เรื่องอะไรบ้าง
ฮะ
เรื่องอะไร
ไม่งานทรงงานหนักขึ
อ๋อ อ๋อส่งงานหนัก้ขึ้น
น ไม่เปลี่ยนเลยเรื่องราวยังอยู่ตั้งแต่ต้นจนปีนี้คือเรื่องราวก็ยังอยู่
ก็ยังเยอะเหมือนเดิม
ยังเยอะเหมือนเดิมไม่ไปไหนแล้วก็ FC ก็
เพราะคนดูไม่ออกนะดูเยอะขึ้นดูตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนี่
ไม่อย่าว่าไปคนแล้วก็ FC ก็ทุกคนจะรู้ไง
อืม
รู้อยู่แล้วว่าสู้ชีวิตขนาดไหน
ครับ
เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำเพื่อทุกคนในค่ายและตอนนี้เขายังมีเพื่อพนักงานฟินคลับ
อีกกี่ชีวิต
แต่เราต้องทำอะไร
ครึ่งร้อย
เราทำ
คือร้อย
เลยครึ่งร้อยเลยครึ่งร้อย
ไม่ต้องทำ
ก็ร้อยอ่ะ
นี้
ก็ร้อยแล้วเหมือนจะมีโปรเจกต์ใหม่ไหมอีก
น้อยนะครับคนช่วยได้โอเค โอเค
ใช่
ใช่
ขอ
ดาราฟินขับ
เนี่ยแหละ
ที่ไม่มีรายละเอียด
นั่นแหละค่ะเขาก็จะมีเยอะก็ฝากสนับสนุน
เดี๋ยวส่งให้ เราก็ส่ง
รักพี่เล็กมากจ้าเขาบอก
เด็ก ฝาก
ส่วนใหญ่
สนับสนุนเด็กคนนี้
อันนั้นให้คนอื่นดูได้แต่ว่า
ถึงจะเป็นอายุน้อยพันล้านไม่ใช่
เอาอายุน้อยร้อยดราม่า
อันนี้เป็นแค่เบื้องหลัง
ร้อยละอันนี้จริงเพราะว่า100
เพราะว่ามันละเอียด
ล้านใช้ไม่ได้แล้วเธอต้องพันล้าน
ขออนุญาตชูน้ำแดงกับพี่เล็กนะจ๊ะอู้
โอ้ยหยาบคาย
มือพรุ่งนี้อยู่วันเกิดไหม
ต้องอยู่สิ
เอาเงินมาส่งหรอกกับสินี้อะไรดี จะขอเล่าเรื่องขอเมาพี่เล็กก่อน EP แรกเลย
อันนี้
เป็นใครเป็นใครก็ไม่รู้ใครเป็นใครก็ไม่รู้แกบินมาจากกรุงเทพนั่งเครื่องมาลงร้านกาแฟยี่ห้อหนึ่งอยู่ในห้าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอามาใคร
มากับใครตอนนั้นมากับพี่
มากับน้องอีกคนหนึ่ง
มี
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ก่อนเนาะแบบ
พี่ปุ้มพี่ปุ้ม
ดวงอาจจะได้เตรียมตัว
มากับน้องอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงอะชื่ออะไรนะ23หรือ2ตอนนั้น พี่ปุ๊
ไม่ใช่
เอาพี่ปุ๊กก็มาไม่ใช่เหรอ
ปุ้ม พี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้ม มาอีกคนหนึ่งไม่ได้ปุ๊กไม่ได้ปุ๊ก
เอาเหรอ
มาอีกคนหนึ่งกับอีน้อง
อันนั้นรอบสอง
ฉันหลงคนเหรอ
อีกคนหนึ่ง
อันนั้นรอบสองที่เราเจอกัน
ใช่เธอหลงคน
ใช่
เธอหลงคน
มาแล้วก็หอบเงินมาเต็มถุงเลย เอามาให้อยู่ร้านกาแฟ
จ้ะ
เคยรู้ไหมนี่
รู้
อ๋อเหรอ
รู
โทร้แจ้งก่อนเขาทำอะไรเสร็จเขาโทรแจ้งฉันก่อนเลยตอนเขาสปอนไอไลน์กลุ่มปิด
โทรแจ้งก่อน
เสร็จปุ๊บโอนตังมาโทรหาเธอกิ้งฉันมีเรื่องจะเล่าฉันก็บอกยังไงไหนว่าสิปึ๊บ
ที่ออกสื่อได้
แล้วแจ้งให้ทราบอ๋อโอเค
แจ้งเพื่อทราบ
แจ้งเพื่อทราบว่าฉันไปทำอะไรไว้ฉันก็อ้าวโอเคจ้า
แค่นั้น
บินมาจากกรุงเทพแล้ว มานั้นมาคุยเรื่องอะไรบ้างจำไม่ได้เนอะมันก็หลายเรื่องเนาะ
ก็มาคุยเรื่องสปอนนี่แหละคุยเรื่องสปอนแล้วก็คุยถึงว่าแนวทางเป็นแบบไหนอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็คือไม่รู้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่อยากสนับสนุนจริงๆแล้ว
ครับ
แค่อยากสนับสนุนแค่นั้นเอง
เจอจากอะไรล่ะเขาเจอจาก
ก็เกิดจากก็บอกว่าข้างตู้
คลิปข้างตู้
น้ำตาน้อง ทั้งที่ ไม่รู้จัก
อืม
หมอลำ
หมอลำก็ไม่ได้ดูฟังไม่เป็นอยู่แล้วไม่ฟังอยู่แล้วเนาะ
ไม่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  ไม่ฟัง
เราก็เป็นคนฟัง English and
โคเลย
Korea
เราเป็นติ่งเต็มตัว
พี่เล็กนี่เขาจะเป็นคนฟังแนวแบบ ป๊อปป๊อปใช่ไหม
เกาหลีดิ
ล็อกล็อก
เกาหลี
คอนเสิร์ต
ล็อก
โอลี่เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีป๊อปป๊อปอะไรอย่างงี้
ป๊อปร็อกป๊อปร็อก
ป๊อปล็อก
ป๊อปล็อกเขาจะไม่ได้ฟังลูกทุ่งอีสานเลย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักว่าหมอลำเป็นยังไง
ตอนนี้เซิร์งเป็นละ
ตอนนี้ตอนนี้ล่ะถ้าเกิดหมอลำขึ้นล่ะ
เอาก็ต้อง entertain หน้างานเปล่า
อยู่หน้าเวทีก็สุดอยู่
เออ
ตอนนี้ก็ต้อง entertain
เพื่อกับบินมากเพื่อกับหอบเงินใส่ถุงมาพี่น้อง เต็มกระเป๋าอยู่เขาก็ตื่นเนาะเอามาใส่อีกตำรวจจับไข่บอนี่ ก็จนถึงวันนี้
จ้ะ
นะครับพี่เล็กก็ยัง เมตตากรุณาอุเบกขามุทิตา ทำไมคุณเล็กน่ารักจังต้องรัก มากๆนะคะน่ารักมากๆนะคะ แล้วน่ารักพี่น้อง พาเด็กน้อยโตเกียวไปต้องโรงแรมอยู่กลางกรุงเทพ
อืม
เบอร์เป็นแสน
อืม อืม
เซาโรงแรมหรูอันเป็นห้องหรูๆ
ก็คือ ไม่ก็ตอนนั้นเห็นเด็กน้อยคือยังไม่อะไรแล้วก็บอกว่า
แล้วพาครูจากเกาหลี
เกาหลีอ๋อ
ไปทูเอาไปเอาไปจ้างไปจ่ายครูเกาหลีมาสอนอะไรยังก่อน
บุคลิกภาพปรับ
อืม
Personal Color
ว่าควร
แต่งหน้า
personal color ว่าคุณควรจะเหมาะกับแบบไหนลุคแบบไหน
อืม อืมอืม
แล้วก็เอาไปเลย
อืม
แค่นั้นเองช่วยอย่างนั้นแหละ
แล้วก็อะไรอีกแล้วก็ก้องวายุ เขาเลี้ยงลูกก็ให้ก้องวายุอีกเอา
อืมกล้องวายุ
เลี้ยงหอนลูกก้องวายุ ลูกบอกก้อง
เลี้ยงจนทุกวันนี้
ก็เลี้ยงให้ลูกบอกก้องวายุ
แฟนเก่ากองว่าชุก
เลี้ยงหอน เมียเก่าบอกก้องวายุ ป๊าดจะสสีเรียกคือว่าเปิดฝาถุง
ก็มันพลาดเนาะ ไปรู้จักเจ้ากล้องวายุ EP แรกเนาะ
อืม
ตั้งแต่ก่อนจะ EP แรกใช่ไหมที่จะเปิดตัว
ก็เลยเป็น ติดต้อยติดสร้อยหอยตามมือ
ก็บอกว่าแล้วเลือกลูกแต่ละคนสมไหม
อืม
ไม่สมประกอบ
พาไปเที่ยวลาวด้วยอีก เลี้ยงลูกให้กล้องตั้งเยอะอีก ให้งานให้การให้ยังอีกเนาะ
เลี้ยงดูจนทุกเดือนนี้
อืม จริงเหรอ
จริงก็
จริง
ให้ไลค์ให้ไงให้เอ็มไลค์
อ๋อก็เหมือนก็เหมือนให้แหละเพราะไม่มีคนคนซื้อไม่ซื้อก็ให้เหมือนเดิมใช่ไหม
ทุกวันให้ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ก็ไม่จ้างรายเดือน
ใช่
ก็หมายว่าเขาไม่
ให้เป็นรายเดือน
ให้
ก็รู้อยู่หมายว่า
ใช่ไม่ได้
น้อยมากก็ต้องให้เหมือนเดิม
ใช่ไม่เกี่ยว
ใช่
ใช่คือไม่เกี่ยว
กับยอดไม่เกี่ยวกับยอดใช่
ก็คือสนับสนุนไงก็คือ
อืม
เลี้ยงช่วยค่านมค่านู่นนี่นั่น
อืม
ไม่สบายบ้างบางทีก็ นั่นแหละ
พี่เล็กเป็นแม่ที่ประเสริฐมากของค่ายโตเกียว
ไม่สบายด้วย
นี่แหละคนที่อยู่เบื้องหลังของแท้วสาน
เบื้องหลังไงก็
อย่าให้
เบื้องหลังจริงๆไง
ที่ให้เนี่ยไม่ได้ซึ้งเนี่ยกูเบิดหลายแล้วกูไม่ได้ยังกลับขึ้นมาตั้งยัง
อ๋อใช่อย่าถามคำนี้
แต่มาหูจากความความนี้
มีซับ
มีซับไทยได้ไหมคะ
ภาษากลางไหมคะ
อ๋อที่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจ เพราะกูหมดไปเยอะแล้ว
อ๋อ
มันก็ไม่รู้จักกู
ไม่ต้องรู้จัก
เอาเหรอ
อยู่ข้างหลังตัวเรา
เราทำปิดทองหลังพระ
ใช่เราเป็นตัวเล็ก
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ๆเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร
เพราะเราชื่อ
เล็ก
ไม่ชื่อเล็ก
จบ
เราแค่ชอบช่วยคนแค่นั้น
พี่เล็กคือแม่อีกคนของค่าย จริงๆแล้วเป็นแม่มาตลอดแต่ว่าไม่ได้ออกตัวว่าคือเล่าสิบอกใครแบบว่าคือแกจะไม่ค่อยแบบว่าฉันนะฉัน support อยู่ตลอดแกไม่ค่อยอันนี้แกจะอยู่ข้างหลังกล้องมาแกก็วิ่งอ้อมหนีวิ่งหนีกล้องอยู่ช่วงแรกหลังๆมาก็เริ่มชินแล้ว
ใช่ ใช่ ก็ไม่ชิน
กระชินบางแน่
จำใจ
อ่ะอ๋อโอเคชินก็ได้
ปีนึงแล้ว สีม่วง กี่มาอย่าง สีม่วงมีที่มาไหมจริงๆเราไม่มีที่มาหรอกมันก็สลับไปทุกปีปีหน้าเป็นสีเหลืองเป็นสีเขียวสีชมพูสี ส้มสีอะไรเป็นแต่ละปีก็เป็นสีสลับไป บ่มีที่มาที่ไปหรอกพี่น้อง
เอาหมวนมาดู
เอามวนเอาให้พวกมันสร้างข่อยเนี่ยมาสงสัยแน่
แน่
มึงมักสีม่วงเนี่ยมัน มัน สีเหลืองอยู่ข้างไหนมันสินะ
พร้อมไปออกยังก่อน
ค่อยออกไหนเราจะไปออกนี่ไงเราออกอยู่ตัวนี้เราออกอยู่
หรือว่าพร้อมจะไปออกโต๊ะ
ไม่เราออกอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
มื่อนี้กับเนี่ยพี่น้องกับมาทักทายพี่น้องเนาะแล้วก็
จ้ะ
อันนี้ โอเค แล้วก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมือเปิดตัวน้ำพี่น้องก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ยาว1 ปีเต็มกับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับแถมจะพาปะจึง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 อีกมีอีกจะพูดที่หลังใช่ไหมอันนั้น
ไม่รู้ก็รู้แล้วไหม
ไม่รู้
อันนั้นพูดได้แต่
ไม่รู้ว่าใครจะไปไม่รู้ว่าใครจะไปบ้าง
พูดได้ อ๋อยังไม่รู้ใครได้ไป
ไปไหนอะ
ไม่รู้แต่เธอได้แล้วไหม
ใช่พี่เล็ก ก็ซื้อตั๋วให้เพื่อนฟินแลนด์พูดได้ไหมนี่
พูดได้
ได้
ของขวัญวันเกิด
ขอวันเกิด business ไปกลับ ไปกลับไหมกลับได้ไหม
ไปกลับ
ไปกราบ
ไปไม่กลับยังไงล่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
พี่เล็กซื้อตั๋ว business บินชั้นธุรกิจไป
อ๋อพี่โบ
ไทเป ไปไทเปไต้หวัน
ให้ นั่งไปไงแต่กลับมานั่งอีโก้
ตอนไปนั่ง business เพื่อถ่ายรูป
แม่ ไม่ใช่
แล้วตอนกลับมึงไม่ห้ามถ่ายรูปแล้วนะเพราะได้ครั้งเดียว
ไม่ รอบเดียวแต่ถ่ายสองชุด
ฉันไปเกาหลีนะ
ให้เปลี่ยนเอาไปแล้วกัน
ฉันไปเกาหลีนะขาไปนั่งธรรมดาขากลับ business ก็ได้ถ่ายรอบเดียว
โอ้ย
ขาไปไม่ได้ up เลยเพราะว่านั่ง economy เพราะมันเต็ม
อ๋อ
หรอ
นี่ให้ไปกลับให้ไป
ให้
นี่
กลับ
ไปกลับ
ให้ไปกลับนี่ให้ไปกลับ
ขอบคุณนะครับพี่เล็กคือ business พี่น้องแล้วก็จะพาศิลปินโตเกียวไปเที่ยว ไต้หวันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าใครจะได้ไปเพราะว่ารอยอดรอการแข่งขันแกนเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชาเลน
คือใช่
challenge ใช่ไหม
มันก็ต้องมีกติกาบ้างนิดนึงอะเนาะ
พี่น้องสิ
ช่วยหน่อยเถอะช่วยทำ challenge หน่อยเถอะ
ช่วยทำหน่อยเถอะเพราะกูก็จ่ายเยอะพี่เล็กบอก
เพราะว่าทั้งปีก็ไม่เคยคิดแจกกัน
อ่ะ
ก็ไม่เคย
มดจ่ายหายค่ายโตเกียวปีหนึ่งหลายล้านพี่น้องปีหนึ่งคือบอกว่าหลายล้านนอกระบบก็มีแบบลูกสาวไม่รู้ก็มี
มี
โอนนอกรอบก็เยอะ
เยอะ
เยอะ
แบบลูกสาวรู้นะแค่ส่วนหนึ่ง 40% อีก60ไม่รู้โอนไปไหนบ้าง
อืม
โอ้มันนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่มันก็นี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงอะไรไปน้องพี่เล็ก
ใช่ก็ลูกทั้งนั้นน้องเกิดขึ้นมาเยอะ
อุ้ยอยู่ๆก็มี
นี่น้องไม่บอก
น้องเยอะมาก
แต่เขาไปถ่ายรูปกับอีกคนนึงมานั้นอ่ะที่อยู่ข้างสระว่ายน้ำอ่ะ
ใช่น้องเหมือนกันไง
หน้าตาคล้ายๆกันนะดูแล้วแบบ
ก็คนนั้นก็บอกว่าคนนั้นพอเห็นปุ๊บบอกว่า
อุ้ยตายแล้ว
ดูแล้วฟินมาก
ทำไมผมหน้าเหมือนแม่เลย
หรอ
อาจจะมาเป็นลูกฉันให้ได้ว่างั้นเถอะ
มันตัวกันเป็นน้องคนนี่เนาะ
ไม่หรอกลูกอ่ะ
เอาบอก
ลูกก็คือลูก
พี่เล็กน่ารักมาก
ลูกก็คือลูก
มานานยังอ่ะ
นานอยู่อ่ะ
นานอยู่ค่ะ
นานอยู่อ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดอยากอุดหนุนสินค้าพี่เล็กนะครับขออนุญาตอันนี้พี่เล็กพี่เล็ก present ตอนนี้พี่เล็กลอง present ดูเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าให้
present ไม่ได้
เลอะ
present ไม่ได้มีคน present ได้
ได้เจ้าเบาโลดเอาพี่เล็กวันนี้เอาพี่เล็กเลยเพราะวันนี้คนพี่เล็กรู้จักทั้งประเทศแล้ววันนี้น่ะ
เออแม่พูดได้แม่พูดไปเลย
อุ้ยตาย
เป็นคนดังแล้ว
อย่าสิ
จะปักตะกร้าให้ไหนๆเพื่อกระจายเขาปีละหลายล้านพี่น้องเขาก็ต้องตอบแทนเพื่อนแน่ไม่ว่าสีมาไรสาระคือบอกกองมาอยู่ เอา
ทำไมต้องไปว่าเขา
ก็
แต่มันไร้สาระจริง
ไม้กันมาเราไงเห็นไหมล่ะ
เออ
จะปักตะกร้าให้นะครับเป็นมีอันนี้เป็นอะไรบ้างพี่เล็กกดขึ้นมาเลย
อันนี้เป็น body lotion ค่ะ
ครับ
body lotion ที่จะเป็นปรับสีผิว tone up เป็น body lotion แบบน้ำหอม แล้วก็จะกัน UV
จ้า
ตัวนี้กัน UV
สามตะกร้าของเราเนาะวันนี้เนาะใช่ปะ
จ้ะ
สองค่ะ
อันนี้ไม่มีสามอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้
สามสาม
สองสองสองมันทำได้แล้ว
สามค่ะ
แค่อันนี้หนึ่งอันกับอันนี้
อันนี้ไม่เอาใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เอาอันตรงกลางใช่
Cancer
ใช่
อ่ะ มาแล้วพี่เล็กเพื่อนแรกก่อนเลย
รสชาติ
อย่าให้เราบอกพี่อย่าให้หัดเบาเนี่ยเราสิเขิน
อุ้ยใช่
มาพี่เล็กอ่ะทำมา
ไม่ไงก็เนี่ยค่ะแน่ไงโลชั่นโลชั่น
พี่เล็กทายให้ผมหน่อยเร็วเอา พี่เล็กกินไปดิทำทายกชวนบอลให้ยกเลย
ค่อยๆสิเดี๋ยวเธอโดนตัดเน็ตอีก เดี๋ยวโพสต์รัว ตัวนี้เป็น body lotion
แล้วมันเนื้อบางเนาะ
ใช่จ้ะใช่แล้วก็จะปรับสีผิว tone up
เหตุผลทำไมถึงทำได้ body lotion ออกมา
ก็เป็นคนชอบ
อืม
แล้วก็ไม่ชอบความเหนอะหนะ
ครับ
ไม่ชอบความเหนอะหนะ
อืม
ก็เลยทำพยายามทำออกมาให้มันตอบโจทย์ตัวเองทุกทุกตัวคือทำ
ถึงแม้กำไรจะไม่ได้
โอ้ยอย่าถามหาอย่าพูดคำนี้สิหยาบคายนะ
เพราะว่าอะไรทำมาเพื่อ ตอบสนองตัณหาตัวเองแบบตัวเองอยากใช้
ตอบสนองตัณหาตัวเอง
เฮ้ยมันขาวขึ้นนะนี่
นี่อ่ะมันปรับมันปรับ
bright ขึ้นไม่ใช่ขาวสิ bright ขึ้น
ใช่มันปรับขึ้นแบบหนึ่ง
เราเท่าไหร่นี่พี่น้องมันตะกร้าขึ้นกี่บาทก่อนตอนนี้
490
490
490
ปกติอะหลอด
ส่งอะไรส่งอันนี้ไหม
ส่งฟรี
ส่งฟรี
ปกติหลอดหนึ่งอ่ะคือ490แต่ถ้าของ
อืม
ตอนเนี้ยสามหลอดสามหลอด
โตเกียวอ่ะเราให้เป็นแบบสำหรับแคมเปญที่เขาจะทำ challenge กันอ่ะ
สามหลอด 490
ก็คือเป็น ซื้อหนึ่งแถมสองก็เท่ากับสามหลอด 490
อืม สามหลอด490
ตอนนี้เท่าไหร่
จ้ะ
490 ได้
ได้กี่หลอด
490สามหลอด
สามหลอด
สามหลอด
สามหลอดอ๋อ
แถมสบู่ด้วย
หนึ่งแถมสองแล้วก็แถมสบู่ให้อีกหนึ่งก้อน
อันนี้สามหลอด490ส่งฟรี
ใช่ ส่งฟรีค่ะ
ก็ที่อันนี้มันเขียนยังไง
สามหลอด490ส่งฟรีนะครับพี่น้องสามหลอด490ส่งฟรีวันนี้ใครอยากอุดหนุนนะครับผมแม่ทัพโอ้ไม่ใช่ทัพสิ แม่ทัพของตัวเกียวไม่ใช่แม่ทัพต่างหากนะที่ก่อต่อสู้อะไรคนนั้นแม่ทัพ
อืมอืม
แม่ทัพของตัวเกียวพี่น้องอุดหนุนกดตะกร้าแบรนด์โซโซสวีทนะครับผม tone up baby lotion
แต่ว่าระบบตอนนี้
body
บอดี้
เรา
lotion
อืม
ลดเพิ่มให้เรา
baby พะนะโอ
ใช่ใช่มันอยู่ที่ TikTok
้ย
เบบี้ว่ะ
ไม่ได้ body
ก็เลยแม่ทุนหัว
แม่ทูนหัวของค่ายเพราะฉะนั้นแล้วกดตะกร้าได้ตัวนี้หลอดนี้490ได้3หลอด
ใช่
ใช่
หนึ่งแถม
แถม
อุ้ยตะกร้าขึ้นรัวมาก
สอง
แถมสบู่ด้วยนะคะ
หนึ่งแถมสอง
ให้สบู่อีกก้อนหนึ่งแต่
ใช่
ใช่
ไม่มีใช่ไหม
หน้า
ไม่ใช่
ใช่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเราอันนี้แต่ว่าขึ้นในรูปอยู่
ก็ ขึ้น
ใช่
แถมเมสเซจ
ในรูป
แถมในเซตอยู่
ใช่ค่ะสบู่ก็จะเป็นแบบว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วคนเป็นผดเป็นสิวอะไรเงี้ยจะช่วยแล้วก็ให้หน้าขาวใส
เป็นสิว
ไม่ค้ากลิ่นนะคะแยกกลิ่น
จะมีสองกลิ่นจะมีสองกลิ่นจะ
เขาถาม
มีกี่อะไรบ้างพี่เล็ก
มีสีฟ้านะคะสีฟ้ากับสีชมพู
ครับ
สีชมพูจะออกเป็นกลิ่นแบบหวานหวาน
หวานหวาน
มีปลายทางไหมจ๊ะ
ดอกไม้ดอกไม้
ไปทางยังไม่มีค่
ยังไม่มี
มีแต่ระบบโอนใช่ไหมจ๊ะอันนี้ไม่กินอะไรจ๊ะ
ะ ใช่ อันนี้เนี่ยค่ะเป็นกลิ่น
โอ้ปะชี
lovely lovely ค่ะ
เริ่มนี่คือแปลว่าความรัก
เอาความหวานน่ารัก
หวานน่ารักทาแล้วแบบ
ตัวนี้จะกลิ่นถ้าอ้างอิงก็จะเหมือนของ
สี
สีแดง
สีแดงโอเค
สี เอา
น้ำหอมสี
อืมอืม
แต่ถ้าตัวนี้ก็จะเหมือนที่แม่คิงเอาไป
ชาแนลบลู
อ
Chanel Blue
ื ม อื
ให้แม่คิงเลยวันนี้
ม อืมหอม
ตัวนี้ มันก็เลยจะเป็นสองสี
เป็นสี่หลอดแล้ว
สาม
สามหลอดแล้วได้กินไหนบ้างอ่ะ
สามหลอด
เลือก
เลือกว่าจะเอากลิ่นไหน
สี
เอามันไม่มีเลือกนั่นเหรอ
มีเนี่ยจะมีตะกร้าว่าจะ
มีในนั้นมีให้เลือก
อ๋
เลือกว่าจะเป็นสี
ในที่กดอะค่ะ
อ
ฟ้าหรือจะเป็นสีชมพู
อุ้ยตอนนี้คนกดรัวมาก
เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วอ่ะขาย
ตะกร้าขึ้นเขาเท่าไหร่นี่ปะนะ
ช่วยบอกหน่อยเถอะว่า
470
ขายได้มารายได้มันไปไหน
มานี่
รายได้มันมาโตเกียว
มาแน่
ใช่
รายได้มันมาโตเกียวรายได้มันไปฟินคลับอยู่แค่นี้แหละ
<coughs> แม่หมดแล้วแม่มันไปไหนหมดแล้วนี่
แก้วเธอรั่วเหรอ
ข้างล่างจ้า
อืม
วิส
เห็นไหมเรามันจะได้รัวๆตะกร้าได้รัวๆกดได้พี่น้องกดแน่มันเบิดหลายล้านแล้วมือนี้เพราะมันจ่ายหลายล้านแล้ว
จ้า
ยืนยัน confirm จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกด confirm จ่ายตังค์ให้ด้วยนะครับ ใครรักโตเกียวก็พี่เล็กนี่แหละครับแล้วคนที่รักโตเกียวก็ต้องซื้อสินค้าของพี่เล็กนำให้ไปซื้อของเพื่อนพี่น้องตัวนี้เงินตัวนี้เป็นเงินที่สิไปเฮ็ดออฟฟิศไปเฮ็ดนั่นนี่เป็น ก่อสงก่อสร้างอันนี้คือถ้าเป็นของเงินค่ายนี่ขอจะบ่ยุ่งนะพี่น้องเหมือนเงินสปอนนี่คือเอามาเนี่ยไม่ได้ใช้ส่วนตัวเลยจะไปทำเป็น ที่จอดรถของบริษัทเป็นอันนั้นนี่ของน้องๆเป็นส่วนกลางของเด็กๆคือ
เพราะว่าของส่วนตัวได้อยู่แล้ว
จากพี่เล็กเหรอ
ส่วน แหมก็มีอยู่เนาะ
<laughs> เอาพูดเพียวๆเขาจะรู้นะ
อีกแล้วเหรอ
เออรู้หลายเรื่องแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์เยอะมากเลย
ไม่รู้ก็แค่นั้นไม่มีสิทธิ์ใครทำใครได้
เอาเหรอ <laughs> ลูกสาวมายืนคุ้มมือนี่พี่น้องบอกอะไรกับอะไรโอ้ยเนาะเนี่ยตัวนี้มีสองกลิ่นเนาะมันจะมีกลิ่น อะไรลงละสีลงสีละอันนี้สีอย่างนี้สีชมพู
อันนี้สีชมพู lovely
อันนี้สีเขียว
อันนี้สีฟ้า
สีฟ้า
เอาใหม่
ชมพูนะ
ผู้เฒ่าบ้านเขาเอิ้นสีเขียวแหม
เอาสีเขียวก็เขียว
แต่สีฟ้าเนาะ
สีฟ้า
สีฟ้า อันนี้เป็นกลิ่นบลูอันนี้เป็นกลิ่น
Shining Blue
Shining Blue พี่น้องมันจะหอมหอมมันคือไผ่ ใครลองใช้อยู่จะหอมไม่เหมือนใครจริงๆมันจะหอมแบบแพงแต่ราคามันถูกอะ
ก็ใช่
อันนี้หอมมากเลยนะ
ก็มันเป็นกลิ่น Chanel Blue
หอมมาก
เหมือน
อย่าลืมกด confirm ด้วยสั่งอย่าลืมกด confirm เด้อ อย่าลืมกด confirm เด้อ
แล้วก็คือไม่วอกนะคือมันขาวแต่คือถูเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ติด
ไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดรถเพราะมันไม่ใช่แบบว่าขาววอก
เสื้อผ้าไม่ ใช่ใช่ใช่
มันปรับพอดีมัน
ใช่มันปรับแค่ แบบโทนให้สว่างขึ้น
tone up พอดี มันพอดีพี่น้อง
ใช่ค่ะ
มันพอดี เพิ่นหามาเพิ่นก็มาให้โตเกียวนี่ล่ะบ่ได้ให้บ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นเสื้อ
ไม่ได้ไปไหนหรอกอันนี้คือเรื่องจริงเพราะไม่รู้จะไปตรงไหน
กดซื้อรวด เกาหลีก็บ่ได้เสียเงินซุมื้อนี่เก็บไว้ให้โตเกียว
จริงไอ้ส่วนนี้มันคือของโตเกียว
แต่ตอนแรกตะกี้
เกาหลีคือส่วนตัว
ตะกี้เมื่อกี้เกาหลีได้ปีละหลายล้านเด้
แต่ตอนนี้โตเกียวมันนำเกาหลี
ไม่แต่ก่อนล่ะ
เกาหลีก็เยอะ แต่คือไปไงไปดูตามไปหลายๆประเทศ
แต่การติดตามเกาหลีไปบินประเทศไหนบ้าง
ทุกวันนี้ก็ ทุกวันนี้ก็ติดตาม
อ๋อไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิมแต่ไม่ค่อยถี่ไหม
ก็วงเดียวก็ทีแต่
ใช่มันจะคือ
ประเทศไหนบ้างไปตาม
ว่าที่นี่
มันจะไม่เห็น
ไหนบ้างมากสุดญี่ปุ่นก็ไปดูมาแล้ว
คนที่ดูอะคือ
ญี่ปุ่นเกาหล
เกาหลีก็ไปมาแล้ว
ี สิงคโปร์ไต้หวัน
สิงคโปร์ ไต้หวัน
คือเขามีที่ไหนเราก็ไปแหละแถบเอเชียที่มันไปได้ใกล้
ไปน้ำเมืองเลย บัตรแบบอยู่หน้าทีไหม
ๆก็
สุดๆวีบี
ก็ไปอยู่หน้าได้
ซูเปอร์วีบีบีบีหรอ
เป็นจุดที่ไปอยู่หน้าได้
ก็ต้องพยายามทำทุกอย่าง
เพื่อจะได้บัตรมา
ถูก มี
มันกดยากกว่านั้นบอก
ยาส
อุ๊ยี กี่นาทีก็หมดแล้วถูกไหม
หรอใบละ 40,000-50,000ก็เคย่ซื้อ
ใช อืม
แสนก็
แสนไม่ซื้อ
อ๋อ
เราต้องรู้สิ
เออ
ไม่แต่คือมันแบบเรา
แพงสุดเท่าไหร่บัตรคอนเสิร์ตอ่ะ
ที่เคยซื้อเหรอ40,000
อืม
50,000
ห้า
50,000
ไม่อยากพูดชื่อวงดีกว่าเนาะพูดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ พูดได้
<laughs> อย่าลืมกดตะกร้านะครับพี่น้องโซสวีทจากแบรนด์โซนะครับพี่น้องโซสวีทคือ เป็นโลชั่นผิวมีกันแดดบอ
ป้องกัน UV
ป้องกัน UV
แต่ไม่ได้เป็น SPF แต่คือป้องกัน UV ป้องกันแสงเงี้ยคือสะท้อน
UV
อ๋อป้องกัน UV
ใช่ค่ะ
ก็คือกันแดดในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้กัน
ใช่ แต่ไม่ใช่แบบว่าคุณไปตากแดดปุ๊บมา
เป็นแบบ UV filter
ไม่ได้กันแดด
อืม
แบบเคลือบ
เป็นแบบ
เป็นเคลือบเป็น
ไว้
เคลือบไว
เคลือบอื้ม
เคลือบไว้พี่น้องเคลือบไม่ให้แร่นะครับผมนอกจากตัวนี้แล้วยังมี
ใช่
อีกหนึ่งตัว คือตัวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
สองออกเลยค่ะ
สอง
กันแดด
กันแดด
หลอด
สองตัว
ลอง
ทั้งรุ่น
รุ่นเก่าและรุ่น
อืม
แรกและรุ่นสอง
คือก็ทั้งสองรุ่นแหละยังมีอยู่
แป้งทิ้นกับ
คือเนื้อสูตรอันนี้เป็นครีมกันแดด
อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเนื้อเดียวกันแต่เพียงแค่ปรับ
คนละเนื้อ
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 เปลี่ยนเยอะหรอ
ใช่
ใช่
มันแตกต่างกันยังไงนี่
ตัวเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นแบบเนื้อออก
ตัวนี้ผมใช้ประจำอยู่แล้ว
ใช่ตัวแบบ
อันนี้ตัว
ตัวนี้เป็นแบบว่า Aqua Glowy
Glowy
เนี่ยค่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเคลือบมี
Sunscreen Whitening
primer มีบำรุงแล้วก็คือจะทำให้เป็นแป้ง
อันนั้นเป็นแป้งติน
tint แบบว่าผิวเนียน คือแบบสำหรับคนที่แต่งหน้าหรืออย่างเงี้ยทาแล้วก็จะออกได้เลย
อันนี้ปีนี้50แล้วเนียนเพราะอันนี้หรอ
ให้อย่าพูดเลขสิ
เอาหรอ
อืมห้าแล้วห้ากว่า
ห้าแล้วห้ากว่าแล้วแต่ว่าทำไมหน้าเด้ง
ก็บำรุงเอาอย่างนี้แหละ
ต้องกันแดดนะไม่งั้นน่าจะฝ้ากระก็ไม่เห็นมีเนาะ
ใช่ใช่มีอยู่แต่มันก็ต้องป้องกันให้มันเยอะ
ต้องป้องกันเนาะไม่เรากับใส่ครีมกันแดดพร้อมล่ะ
ใช่
คนที่ดูแลตัวเองนะครับทุกคนคนที่ดูแลตัวเองก็คือบอกเลยว่า จะสวยตลอด
คือเป็นคน
60-70ก็ต้องสวย
ไม่กล้าไม่ได้เคยเข้าไป ทำอะไรพวกนั้นไงเป็นคน ก็เลยต้องอย่างนี้แหละแก่ตามธรรมชาติ
กดตะกร้าเลยตอนนี้ตะกร้าเราขึ้นอันนี้ไหมขึ้นอันนี้เราจะปักอันนี้ขึ้นให้ อุดหนุนพี่น้องอุดหนุนแบรนด์โซ่ นี่ เอาตอนนี้ตะกร้าขึ้นตัวไหม มีอันเดียวมีกี่อันปักตัวนี้ ขึ้นไหมจ๊ะ
คือ
อันนี้ขึ้นอันนี้ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เป็นรุ่นแบบ
เป็นไร
รุ่นเดิมใช่
อ้วน รุ่นแบบอุตุอันนี้รุ่นแบบจอยโอจุอาจา
ไม่
มันปริมาณเท่าก
<laughs> เนื้อั เนื้อครีมไม่เหมือนกัน
น แต่คือเนื้อครีมตัวนี้เห็นไหมตัวนี้มันจะทำให้แบบหน้าฉ่ำวาว
บางเบา
บางเบาแล้วคือเป็นหน้าฉ่ำวาวเป็นแบบโกวีตัวนี้นี่แหละค่ะนี่ไงที่คุณทา
และอันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้ เน้นปกปิดใช่ไหม
ใช
ใช่
่
น้องปุ๊กลุกเนี่ยอันนี้ปุ๊กลุกเน้นปกปิด แต่ว่าน้องแบบว่า
น้องสลิม
น้องสริมไว้พูดได้ไหมนี่มันจะว่าเรา
อุ้ยได้ปะ
อันนี้อีกล่ะ
ไม่รู้อะ
อย่าพึ่งอย่าคุยอย่าพูดดีกว่า
อ่ะโอเค
อย่าพูดดีกว่า
แล้วจะพูดอะไรก่อน
อ่ะ
น้อง
น้องหลอดเล็ก
น้องอะไร
น้องหลอดเล็ก
น้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะน้องเล็ก
กับน้องใหญ่
อืม
น้องใหญ่เน้นปกปิดเพราะว่าเนื
น้องป้อม้
อน้องจะมีความแบบว่าปกปิดพวกริ้วรอยได้แล้วก็กันแดดอีกเนาะเนี่ยอย่างเช่นเรามีอันนี้เป็น
ตะกร้าโลชั่นหายค่ะ
เอาเหรอ
อันนี้เป็นอะไร
อ้าว
ตะกร้าเราใช่
มันปักได้ทีละอันเหรอ ไม่แน่ใจ
เออ
มันหมดหรือเปล่า
หมดเหรอคะ
ปกติมันจะอยู่ในตะกร้าแต่ว่าตอนนี้มันมีแค่กันแดดที่อยู่ในตะกร้า
หรอ
เช็คหลังบ้าน
ปักอะอยู่อะ
เช็คกระต้าหน่อย
เช็คตะกร้าหลังบ้าน
ใช่ใช่
เนี่ยมันมีแต่อันนี้
ต้องเชิญ
มันหายจริงอ่ะพี่มันน่าจะหายจากต้นขั้วหรือเปล่า
อืม
ทำตามอยู่จ้า
เดี๋ยวไปหาให้อ่ะเอาปากอันนั้นไปก่อน
อ่ะกันแดดก่อน
กันแดด
เอารันกุลแหลดดูหลอดกูดนะครับ
อืมกันแดด
หลอดสูตรละสูตรเท่าไหร่สวยซะ
200 590
เอ้าวางออกอยู่นี่
ออกสิ
ตายละ
สองหลอด590
ไลฟ์ชีวิตรีดูไหมนี่
พวกฉันเนี่ยไม่ธรรมดานะ เพียงแต่เราไม่แสดงตัวตน
<laughs> เกือบเบ้าพื้นพี่เล็กแล้ว กินดีกว่า
<laughs> ตัวนี้จะเป็นให้
ทำไมถึงทำกระแดดผิวหน้ามาพี่เล็กเพราะอะไรอยู่ดีแบบทำไมถึงทำมา
ก็เป็นคนชอบพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้แต่งหน้า
ครับ อืม
ไม่ชอบรองพื้นไม่ชอบความเหนอะหนะ
อืมอืม อืม
ก็เลยเนี่ยตัวเนี้ยคือเราทดลองมาประมาณปีหนึ่งกว่าจะได้ออกมา
ครับ
ให้มันแบบว่าตอบโจทย์ตัวเองคือตัวเดียวบางคนอ่ะพกไปอันเดียวตัวนี้บำรุงไปในตัวด้วยได้นะคะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ช่วยบำรุงด้วยมีวิตามิน
อืม
น่าจะไปพูดชื่อแบรนด์เขาอะ
แล้วก็ช่วยเคลือบผิว เพราะมันเป็นมี primer ด้วย
หนูว่านะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่ไปพูดอะ
พูดเรื่องกลิ่นน้ำหอมไง
อืมอ๋อ
มันเลยปิ๋วเลย
แต่เราไม่ได้พูด ฉันพูดกับเธออยู่ตรงนี้อยู่วะ
ไม่เธอพูดบลูออกชัดเลย
มัน
เหรอ
ใช่
อืม
อันนั้นใช่ไหมชา
อืม
สีแดงด้วย
ใช่ไหม
อืม
อืมสีแดงน่ะมันจะงามเลยครับผม
มันรู้ว่าเราไปอันนี้มันใช่ไหม
อืม
อืม
ไปพาดพิง
ครับ
ไม่เป็นไร
เขา
ไม่เป็นไรเราก็
ก็วันละนิดวันละหน่อย
โอ๊ย
อะไรล่ะ
คนอุตส่าห์กดตะกายหลายเจ้าก็ไปว่าอย่างนั้นน่ะ
เอ้าอย่ามาว่ะ
มันปิว มันมาเลย
ตัวเองแหละมาพูด
ขายอันนั้นขายอันเนี้ยแหละขายอันนี้
ฉันไม่ได้บอกเรื่องกินเด้อกับบาอย่างเนาะเนี่ยลองขายครั้งแรกให้รู้ให้เขารู้เลยว่าการขายของมันไม่ง่าย
ก็รู้ว่ามันไม่ง่ายไงเลยเคยกดดันใครหรือเปล่าล่ะ
<laughs> เวลาพูดนะ
ก็ถึงบอกว่ามันลำบากมากในเนี้ย
ไม่เวลา พี่เล็กจะได้รู้ว่าจะได้มาหัดขายเก่งๆอ๋อรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยฉันจะได้รู้ไงว่าฉันจะไม่ยอมแพ้กับมันนะ
แต่ฉันไม่เคยนะพวกนี้
ฉันเหรอทำไมนะ
กับ
ฉันไม่เคย
อ๋อฉันไม่เคย
ฉันไม่ใช่หน้าที่ฉันนะ
ใช่เขาไม่เคยทำ
ดีแล้วไงก็ต้องทำบ้าง
ต้องให้เขาทำบ้างใช่
ใช
ลูกสาวส่งชื่อ่มาให้แม่ทำบ้างมีอะไรนี้เขาส่งเมื่อกี้
ใช่
โอ้ฉันต้องทำอย่างอื่นอยู่นะ
เขาส่ง เมสเซจมา
เธอต้องทำให้ได้นะเลส
ฉันต้องทำอย่างอื่นอยู่นะ
ตะกร้าโลชั่นหายอ่ะอู้ยกำลังจะกดว้าเขามา
รอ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 
ว้าวว้าวว้าว
รอตามกฎ
เอา
ก็ลูกๆ
ครับ
ส่งลิงก์ไปได้ไหมไม่ได้
คุณไง
ไม่ได้มันปิดไปเลย
เบนฝากชาไนกี้ฝากชาอันนี้เนี่ย เธอลงอย่างไปมือนี่
ลงไปแล้วครับสามคลิปสี่คลิปครับ
มันแจ้งแล้วว่าดูระงับ
ช่องใครไปลงบอกบานฝ่าลงอยู่บอก
มันฟ้าไม่ได้ลง
คือลงเน่
มันฝ่าลงตะลุมันปกแล้วก็อันนี้ไป
อ๋อก็ถ้าเกิดแช่จาก
ใช่
แต่บานฝ่าก็มึงดีดิหมอลำใหญ่เขาก็ลงกันตึมตึมถ้าลงอันนั้นคู่กันไม่ได้บอกมันจะอันนี้กันบอก
กลัวมันแบบมันก็ลงเป็นช็อตได้ไงเราก็ตัดเป็นช็อตเป็นช็อตลง
เออมันช็อตเออ